ขอ กำลัง ใจ ขอ ให้เรื่องร้ายผ่านพ้น ฝ่าฟัน ความกันสู้ทน ดิ้นรน บนสายบันเทิง ฝากเสียงสำเนียงแวว หวาน จากตำนานที่ยังรื่นเริง ฟ้าหลังฝน ของคนบันเทิง ให้อยู่เฮิงเฮิงนำกันยาวไป ฟ้าหลังฝน ของคนบันเทิงให้อยู่เฮิงเฮิง นำกัน ยาวไป สวัสดีค่ะ เสียงเสียงเสียง มือนี้มามวนมือนี้มามวน
คนเขาลือกันจ้าละวันหรือว่าอายพี่จันแอบไปผูกพันกับสาวไกล หลายคนเขาเอ่ยว่าพี่จะไปเป็นเคยกบิน เรื่องจริงหรือเปล่าที่คนเขากล่าวให้น้องได้ยิน อยากถามไม่ทราบไปสิ้น อย่าเล่นลิ้นนะพี่จันสาวมนก็มีสาวฟังชีฟันโค้งก็มากฉะไหนจึงจะที่จะหารักต่างแดนฟ้าแฟนต่างบ้าน พี่จันฝากไปถามเขาใหญ่ไม่สนอีสานดอกคูณเสียงแคนสิ้นมนต์ขลังพี่จึงห่างหัน ไปสนชอบคนไกลบ้านโทเอ๋ยพี่จัน ช่างหลายใจ
เย็นลมหนาวถอดเสื้อแขนยาวให้ผมเลาะซื้อถั่วต้มต้มตำเข็ดกินโตลมหนาวลำเซินถูกใจปอนเงินให้เรียงสีเป็นสาวยามกินเหล้าขาวซุ่มผู้บ่าวเต้นหน้าเวทีแต่มาวันนี้บ่มีไอ้เคียงคู่นำไปฟังหมอลำน้องคือนำแต่อายคนดีพระเอกลำลองส่งเพลงกลอนใจว่าใจวีนั่งดาวเวทีบ่มีอายใจน้องเหงา
ลืมปกขาขาวผมยาวๆผู้สาวลำสิงไปหลงมันเพลงสตริงลืมทางกลับมาบ้านเฮา
ฝากคำรำวอนมาลำกลอนอ่อนสายลมหนาวน้องคอยอายุบ้านเฮาจะนอนผู้บ่าวมาคราวฟังลำน้องคอยอายุบ้านเฮาจะนอนผู้บ่าวมาคราวฟังลำ เสียงเสียงเสียง ดังดังดัง โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
เป็นตำนานที่กล่าวขานนานเนาร้อยใจบ่าวสาวให้เป็นดวงเดียวกันไล่ลมพัดพาวจากผู้บ่าวบ้านไกลกล่อมสาวเห็นฝ่ายไตเขาแสงจันทร์
แม่ผู้ตอบดอกเคยมามาฝันใส่หน่อยทางสั้นดอกมันหัวใจ ให้มีแรงสู้ฝ่าความลำเค็ญดับความแรงเค้นให้ระเหยหายเสียงพินลายเสริมสักสุมลงปลาก
ล่อมทุ่งกุลาให้มองพันอำไพ เลี้ยงปูปลาหลานสืบตำนานยาวไกลเข้ากันกับหลายกินแค่ละน้ำคือมากุ้งกับปลาเรียกตัวแซ่บหลายหายหัวเมื่อเป็นส้มตำคือสายเส้นไหมผูกลายมัดมีคู่กันกับพี่ก็สวยว่าสาวตำ
หมู่เฮาอีสานลูกหลานหมอลำความจนคุกคาม รักโลกเกินย้อนพอ
ขอเสียงคนอีสานแน่เด้อ เสียงคนหักเสียงอีสานอยู่ซ้าย
กว่าเก็บคอยแรงเข็น มาเป็นปืนสุมแรงใจ พลิกผืนดินแล้งไร ให้กลายเป็นแผ่นดินบุญ ปรับเปลี่ยนความคับแค้นมาเป็นลายพินแค้นคำจุน ให้คนจากโขงชีมูลมีต้นทุนความแกร่งทำใจ ทนแม้โดนยาวให้ร้องรำแทนการร้องไห้ โยละหนอร้องล่อหัวใจ ให้สู้ไหวให้คลายมองมน เสียงอีสาน เสียงจากแดนไปควานจากลูกจากหลานชาวบ้านจนจน เสียงอีสานผู้ก่อการสร้างหอยยิ้มคนเวทีระสูงก็อยากให้ใจล้นเอินฝันผู้คนผ่านดนตรีกา เสียงอีสาน เสียงจากแดนใบขวานเสียงอีสาน เสียงของคนบ้านเฮา เสียงอีสาน เสียงของคนบ้านเฮา เอาเสียงสาวหางเครื่องสาวหางเครื่องดังดัง ดังดังดัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีแบบไม่ย่ายนกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 อ่า ที่รัก เปิดไฟหน้าเวทีเนี่ยค่ะลูก เปิดไฟหน้าเวทีก่อน แม่อยากเห็นคนเบิงแม่ ค่ะ ขอเสียงคนหักย่ายนกหน่อยเนี่ยเด้อ
เป็นปีที่เปลืองน้ำตาที่สุด อยากให้พ่อหลอดแล้วเห็นเด้เนาะ ค่ะอ่ะเปิดไฟก่อนเพื่อ เว้ากับแฟนเพลงเว้ากับพี่เว้ากับน้อง มื้อนี้ขน้ำตาไหลเป็นน้ำตาแห่งความปิติ เป็นน้ำตาแห่งความปิติค่ะพี่น้อง ค่ะ สิ่งที่เว้าก็คือ เสียงกระซิบมาจากด้านหน้าประตู แม่จ๋า อีแม่ฮูบอว่าพี่น้องฮักเจ้าซำใด ฮักเสียงอีสานซำใด ฮักอาจารย์เอจักรพรรดิซำใด ฮักครอบครัวเสียงอีสานซำใด อาจารย์นักดนตรีค่ะขอบคุณนะคะ ว่าต้องเล่นแน่นดอกเพิ่นสิว่าเฮาเปิดแผ่น แล้ว แม่นกน้อยอยากกราบลงกลางใจของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง ให้พ่อใหญ่หลอดเล่าได้เห็น ว่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงฮักยายนกสำใดลูกเต่าหักแข้งอีพ่ออีแม่เอ้ยพี่น้องหมอลองหมอลำต่างคณะเพิ่นกะ เปิดสายเปิดการแสดงเปิดฤดูกาล มือนี้ค่ะมือนี้ สิ่งที่ยายนกน้อยอยากกราบลงกลางใจของพี่ของน้องค่ะอยากกราบเปิดสุผู้สุคนและที่จะขอคือ ขยายรั้วสังกะสีให้หน่อย ขยายหัวค่ะขยายหัวค่ะ ในห่างทวีชัยข่อยกลับไปเนาะค่ะ มือนี้สิมีหลายๆอย่างอาจสิคุกคักด้านหน้าหาหน้าเวทีพี่น้องแต่พลังของพี่ของน้องของแฟนเพลงของ เอฟ ซี สุคนมือนี้บ่ได้มาเอาทั่วมาล่องค่ะบ่มีสนามให้จอดทั่วดอกค่ะไม่มีสนามจอดทั่วนะที่รักนะ อยากบอกมากที่สุดเลยอ่ะยายนก รักทุกท่านคอยฮักเจ้าเด้อคอยฮักเจ้าเด้อคอยฮักเจ้าเด้อ บ่เอาทั่ว บ่เอาดราม่าและไม่เอาพวงหรีด และไม่เอาพวงหรีด บ่อยากได้ยินคำว่าอะไรยิ่งจากใจ บ่อยากได้ยินและก็ไม่อยากรับด้วยว่าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะแม่ขอเป็นนางฟ้าอยู่หน้าเวทีเท่านั้น เสียงอีสานคลื่นชีพแล้วค่ะพี่น้องเสียงอีสานคลื่นชีพแล้วขอบคุณครอบครัวเสียงอีสานบ้านตองห้าขอบคุณสาธุบุญคุณขึ้นหิ่งขึ้นห้องพ่อใหญ่หล่อเจ้าของตำนานขอบคุณมากๆมายเสียงอีสานยุคอาจารย์เอจักรพรรดินี่เองค่ะเสียงตบมืออยู่ไสขอบคุณพี่น้องพ่อแม่เพื่อนพ้องหมอลำ เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะค่ะให้แม่อ่ามือนี้เขามามวนเนาะมือนี้เขามามวนค่ะมือนี้เอามวนสักก่อนมวนสักก่อนค่ะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ศูนย์จุดห้า เราตอนนี้พ่อใหญ่แพ้กับมาเด้อพ่อใหญ่แพ้ว่าคันลูกข่อยบ่ได้ร้องเพลงนะข่อยบ่ยอมเด้อว่าซั่นโอ้ปิ่งเงินมาใส่มือแม่ยายนกหนึ่งร้อยบาทกูซึ้งใจมากเลยแบบสุดซึ้งเลยเอาจอมหยุดหน่อยก่อนเนาะเอาจอมหยุดหน่อยมาออกมายืนดูออกมายืนสักก่อนหมูเฮาเบิดขึ้นสอดแจ้งตะเว้นบ่ขึ้นยันหนีเด้อเสียงพายุสอดแจ้งแน่อ่าพี่กวีทีมอนอัวอยู่ไหนอ่ะยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมออกมาหน้าเวทีให้หน่อยขอนิดนึงขอเด้อพี่น้องเด้อขอนิดนึงค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นพลังที่ทุกคนคือพลังแหละเนาะแม่นกน้อยขอนิดหนึ่งค่ะพี่กวีค่ะมาบอกความรู้สึกเพื่อเติมเต็มให้กับแม่นกน้อยให้กับอาจารย์เอหน่อยเพิ่นแต่งก่อนล่ำให้พ่อแม่เอาขออนุญาตเด้อแม่จ๋าขออนุญาตแน่หลานล่ำให้ฟังในเปลี่ยนจะเป็นพระเอกคณะใดเกาะอ่ะล่ำเบิงล่ำเบิงล่ำจักหน่อยแน่จังสิให้หลานร้องเพลงมื้อนี้เฮามามวนอย่างเดียวบ่เซ็งดอกเนาะแม่เนาะแม่จ๋าเฮาบ่เซ็งดอกเนาะแม่เนาะค่ะเอาอย่างคะ
ขอบคุณครับมื่อนี้ทีมกวีภาพมวลและอุ่นอัว คุณแม่ให้โอกาสนะครับแต่งก่อนล่ำมาเขียนเมื่อวานนี่ครับ เขียนเมื่อวานขอบคุณหลายๆอดีตก็เคยเป็นหมอลำยุนกยุ่งทองพี่น้องอยู่กับพ่อสุริยนต์สนธยาตอนนี้ไปเปิดร้านตัดผมอยู่ชลบุรีคุณแม่ก็เลยได้เห็นอยู่ในไล่สดก็เลยบอกว่าเมื่อเช้าไปไหว้คุณแม่ก็เลยว่าเมื่อแรงมาล่ำในวัสนวะจำเนื้อบ้านได้ได้ขอประทานอภัยครับเกิดปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่นี้เรื่อง เอฟ ซี บ่ต้องห่ว มาเปลี่ยนแปลงบอกทักทวงขอเชิญท่านให้ตื่นตา ขอเชิญชวนพวกพ่อลุงและแม่ป้าที่คอยเบิ่งนำเสนอเสียงอีสานปีทองสิได้มาเสนอท่าน พวกหมู่ผม ทีมกวีผ้ามวลและอ่อนอัวอ่อนทั่วมาวันนี้มีความสุขเป็นปีจัดทั่วนี้มาไหวแม่ เป็นจังใดก็ตามแต่ย้อนว่าฮักแม่นกน้อยจัดทั่วนี้มาอังอ้ออีแม่เอ้ย หาจังใดจังสิพ่ออันความฮักสมัครสมาน จัดทั่วมาสี่คันรถสี่สิบคนจนเต็มล้น อีกหลายคนอยากมารวมรถมันเต็มเอาบ่อยู่ ย้อนความฮักที่เอ็นดู อยากอมสู้แม่นกน้อยสู้ขึ้นแม่นเจริญ ตัดสินใจร่วมโตแล้วเสียงโฮเซลเอินกันใหม่ พวกเอฟซีบ้านน้องใส พากันแตกเวินเวินโฮเซลห้องแบบซื่นใจ พวกเพื่อนสาวนี่ก็ได้เต็มที่บ่มีตก พวกเพื่อนสาวนี่ก็ได้เต็มที่บ่มีตกสามัคคีคือพลัง คืออุดมการณ์พวกเฮานี่ บ่มีอย่างมาฝากตอนเอาเสียงอ่อนมาฝากแม่ กำลังใจ แฟนพันเทพบ่ แฟนอะไรกำลังใจแฟนพันเทเหนียวแน่นบ่ลาลืมชาวเอฟซียังป้าปืนบ่ห่างนอกไปใส บอกให้ได้เลื่อมเลือนเสียงอีสานแต่เขากี่ พวกผมมาวันนี้เอาเต็มที่กับความมวล พวกผมมาวันนี้เอาเต็มที่กับความมวล หาความสุขแบบลวนเลือน มาโฮมตอนแม่นมวนกัน โอ้ย แฟนฟัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณ มาสี่ขั้นรถ แม่นกน้อยว่าบ่ให้เอารถทั่วมากก็เลยเหมารถตู้ เดินบ้านน้องใสบ่จอดแล้วทั่วนะขอตั้งแต่ทั่วของเสียงอีสานนี่ก็พ่อแล้ว ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นน้องไดมอนด์ อันนี้จอมยุทธหน่อยลูกไส้พอไหมไทยอุไรพรขอกำลังใจในเด
ครับผม้ไดมอนด์ดีดีไกสวัสดีครับ
อ